ณ บัดนี้ ลูกเณรจะได้แสดงพระธรรมเทศนาในหัวข้อกตัญญูต่อสรรพชีวิต เพื่อเป็นแนวทางให้ ในการใช้ชีวิตร่วมกับทุกสรรพชีวิตด้วยจิตที่มีเมตตาธรรม ก่อนอื่นลูกเณรต้องแจ้งให้ญาติโยมทราบว่า ลูกเณรเป็นคนรักสัตว์รักธรรมชาติ นอกจากเณรพี่ชายแล้ว ลูกเณร ก็มีสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อน เล่น เช่น สุนัขชื่อว่าดอลล่าร์ และมีนกอีกสี่ตัวชื่อว่าโดโด้ เลมอน ซัมเมอร์ และนกกระจอกตกรังหนึ่งตัวที่ลูกเณรได้ช่วยไว้ เวลาได้อยู่กับพวกเขาทำให้ลูกเณรมีความสุขเพราะ เขาไม่เคยเบื่อที่จะเล่นกับลูกเณร ทำให้ลูกเณรได้รู้สึกไม่เหงา และทำให้ลูกเณรสัมผัสได้ถึงความรักของพวกสัตว์ที่มีต่อลูกเณร พอได้มาบวชอยู่ที่นี่สัปดาห์แรก ลูกเณรก็มีคิดถึงพวกมัน แต่พอเรียนมาถึงสัปดาห์แห่งเรียน มีพี่ๆวิทยากรที่มีความรู้เรื่องสัตว์ เข้ามาให้ความรู้เกี่ยวกับความสำคัญของสรรพชีวิต และพาเดินดูรอยเท้าสัตว์รอบสถานปฏิบัติธรรม พาสำรวจแมลงในตอนกลางคืน การเชื่อมโยงกันของน้ำ ต้นไม้ ดิน อากาศ และสัตว์ทั้งหลาย ทำให้เห็นถึงการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ทำให้ลูกเณรเข้าใจ และรู้คุณของสรรพชีวิต ซึ่ง ประโยชน์จากการที่ลูกเณร ได้รู้จักคุณของชีวิตทั้งปวง เพราะพระอาจารย์บอกว่า จะทำให้ลูกเณรมีความอ่อนโยน และเห็นแก่ตนน้อยลง พร้อมช่วยเหลือบุคคลอื่นตลอดจนสัตว์ทั้งหลาย ด้วยความเมตตาอยู่ร่วมกับคนอื่นได้ดี มีเจตนาดีต่อตนเองและคนรอบข้าง ลูกเณรคิดว่าผู้ที่มีความรู้คุณต่อชีวิตทั้งปวง จะเริ่มด้วยการดูแลตนเองและ ทั้งร่างกายและจิตใจให้ดี เพื่อที่จะสามารถแผ่ความเมตตาความหวังดีนี้ไปสู่สรรพชีวิตทั้งหลาย และดำเนินชีวิตอยู่ อย่างถูกต้องเพื่อจะได้ไม่ พลั้งเผลอไปทำลายหรือทำร้ายสรรพชีวิต ถึง แม้ว่าลูกเณรจะได้รู้จักคุณของสรรพชีวิต แต่ลูกเณรยอมรับในความจริงที่ว่า ลูกเณรยังต้องเจอกับบททดสอบเพื่อฝึก พัฒนาตนเอง อย่างเช่นช่วงการธุดงค์ในป่า ในขณะที่ลูกเณรกำลังปฏิบัติสมาธิ มีแมลงมาสร้างความรบกวนให้กับลูกเณร แต่ พระอาจารย์บอกว่าให้ลูกเณรเจริญเมตตามากๆ และมองให้เห็นถึงคุณค่าที่แมลงสร้าง ประโยชน์ต่อระบบนิเวศ และลูกเณรเองมาอาศัยบ้านของพวกเขาเพียงชั่วคราวเท่านั้น การที่ลูกเณรได้รู้ ถึงคุณค่าของ และข้อดีข้อเสีย จะก็จะทำให้ลูกเณรมีจิตที่ชื่นชม ทำให้ ได้ความคิดมุมมองลูกเณร เปลี่ยนไป แมลงที่นี่ทำให้ลูกเณรได้ข้อคิดในการอยู่ร่วมกันในสังคม เพียงเรายิ้มให้กัน การปรารถนาดีต่อกัน การพูดในสิ่งที่ดีต่อกัน ตัวเราจะมีความสุขในชีวิตมากกว่าเดิม ชีวิตทั้งปวงมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด เช่น พายุ โรคภัย แผ่นดินไหว แม้กระทั่งเทคโนโลยีต่างๆ ลูกเณรคิดว่าการเกื้อกูล การรู้คุณต่อชีวิตทั้งปวง จะทำให้ลูกเณรรู้สึกตัวได้ดีขึ้น และทำดีที่สุดในสิ่งที่เกิดขึ้น เติบโตไปกับสิ่งที่เกิดขึ้น ต่างฝ่ายต่างพึ่งพาอาศัยกัน รู้คุณซึ่งกันและกัน ดั่งพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่หกบทหนึ่งว่า เสือพีเพราะป่าปก ป่ารกเพราะเสือยัง ดินเย็นเพราะหญ้าบัง หญ้ายังเพราะดินดี เทสนาปริโยสานี ท้ายที่สุดแห่งการแสดงพระธรรมเทศนานี้ ลูกเณรขอขอบคุณโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรม ที่ทำให้ลูกเณรได้มาฝึกตน ได้เข้าใจและ มั่นใจว่าลูกเณรจะเป็นเด็กที่มีเมตตาต่อสรรพชีวิต ทั้งหลายมากขึ้น ทำให้ลูกเณรมีสมาธิมากขึ้น ทำให้ลูกเณรได้ประสบการณ์ใหม่ๆ ได้ความ ทรงจำดีๆร่วมกับเณรพี่ชาย ได้เห็นถึงความห่วงใยของพี่ ได้ทำบุญให้กับบิดามารดา ลูกเณรขอบคุณสรรพชีวิตในไร่แสงงาม สถานปฏิบัติธรรมทวีธรรมแห่งนี้ ที่งดงามสงบร่มรื่นร่มเย็น ที่ทำให้สามเณรและเพื่อนๆ ได้รู้ธรรมะจากธรรมชาติได้อย่างมีความสุข ลูกเณรขอให้โยมคุณลุงสุประชัย และครอบครัวที่สร้างสถานที่แห่งนี้ และทำให้เกิดโครงการสามเณรปลูกปัญญาธรรมในทุกๆปี รวมถึงญาติโยมทั้งหลาย จงมีความสุข เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ คิดสิ่งใดที่ประกอบด้วยคุณธรรม ขอให้สำเร็จสมหวังทุกประการ ลูกเณรแสดงธรรมมาก็พอสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ